เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงฝีเท้า เหมือนมันกำลังเดินตามเราอยู่เลยอะ เสียงอะไรวะ ถ้างั้นขอหันไปดูก่อนเฮ้ย เอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ห้องหมายเลข หนึ่งสามสาม จะเป็นไงแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำฟ้า ฉันเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มาหางานในเมืองกรุงทำค่ะ แต่มันก็ไม่กลับไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหางานได้อย่างง่ายดาย เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีจริงไหมคะ เฮ้ย ว่าแต่นะ หางานมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่เจองานอีกวะเนี่ย ซอยนี้ทั้งซอยก็หมดแล้ว ฮะ ไปหาซอยที่ไหนต่อดีเนี่ย ซอยนี้ก็ซอยสุดท้ายแล้วนะที่ฉันยังไม่ได้มาหางานทำ ลองหาดูดีกว่าเผื่อมันจะมีงานให้ทำอะนะ ฮ่า เอ๊ะ นั่นป้ายอะไรอะ รับสมัครพนักงานหญิงสองตำแหน่ง เอ๊ะ ตำแหน่งอะไรบ้างนะ พี่คะ สวัสดีค่ะ เออ สวัสดี สนใจจะรับเป็นตำแหน่งไหนดีล่ะ เออ มีตำแหน่งอะไรบ้างเหรอคะ มีตำแหน่งเด็กเสิร์ฟ แล้วก็แม่บ้านอะ จะตำแหน่งอะไร เออ เด็กเสิร์ฟก็ได้ค่ะ แล้วพร้อมเริ่มงานวันไหน พรุ่งนี้ค่ะ โอเค ตามนั้น งั้นพรุ่งนี้มาหาฉันแต่เช้า ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อืมอืมโหย ได้งานทำสักที แต่เดี๋ยวนะ ได้แค่งานทำ แล้วหอพักล่ะ ฉันจะอยู่ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามีงานทำแล้ว ให้ฉันไปนอนข้างถนนเหรอ ไม่จริงนะ ฉันก็ต้องหาหอพักแล้วแหละ นี่ไง คอนโดนี้ เราจะลองมาดูห้องว่างก่อนดีกว่าเนาะ คอนโดนี้เผื่อมันจะมีห้องว่างสักห้องนึงเนาะ เฮ้ย แต่น่าจะไม่มีอ่ะ หรือจะมีอยู่ก็ไม่รู้นะ ถ้าอย่างนั้นขอลองถามเจ้าของคอนโดดูดีกว่า เฮ้ย ว่ายังมีห้องว่างเหลืออยู่ไหม เออ คุณลุงคะ ว่าไงล่ะไอ้หนู คือว่ามีห้องว่างอยู่ไหมคะ ไม่มีแล้วแหละไอ้หนู เขาเช่ากันหมดแล้วอ่ะ ฮะ หมดแล้วเหรอคะ ใช่แล้วอ่ะ ไปหออื่นเถอะ เออ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ห้องก็เต็มแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห แสดงว่าคนเช่าคอนโดก็เยอะไม่น้อยเลยนะเนี่ย ไปหาหออื่นแป๊บ อืม เดี๋ยวนะ ใช่สิ นั่นมันอพาร์ตเมนต์นี่นะ ไปดูก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย นี่มันห้องพักคุณยายแก่นี่นะ แต่ว่าถ้าคุณยายแก่เป็นเจ้าของนี้คงน่าจะราคาไม่แพงมากหรอกเนาะ เพราะช่วงเนี้ยมันก็ เศรษฐกิจมันก็ดี แต่ถ้าเอาราคาถูกก็คงได้แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เออ พอดีว่ามีห้องว่างอยู่ไหมคะ มีจ้ะ เออ แล้วเดือนละเท่าไหร่เหรอคะ สองพันบาทจ้ะ ฮะ ถูกจัง เอ๊ะ ทำไมมันถูกจัง ห้องที่นี่ มันก็ดูใหญ่กว้างอยู่นะ คิดอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ เปล่าเปล่าค่ะ แล้ว หนูได้ห้องไหนเหรอคะ อ๋อ สนใจจะพักเหรอ หนูอยู่ห้องหนึ่งสามสามนะ ได้ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะ โห บรรยากาศแบบนี้เนี่ย เหมาะกับคนโลกส่วนตัวสูงอย่างฉันเลย ตอนนั้นฉันก็คิดไปว่ามันเหมาะกับฉัน แต่พอฉันเดินขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามันวังเวงชอบกลชอบกล แล้วมันก็ดูแบบเงียบเหมือนจะในตึกนี้จะไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวเลย เฮ้ย ห้องนี้ไม่มีใครอยู่นอกจากฉันเลยเหรอ โห ถ้าไม่มีใครอยู่นอกจากฉันนะ ฉันว่าคงสบายเลยแหละ จะได้ไม่ต้องมีเสียงมารบกวน โห ห้องก็สวย แต่ดันให้เช่าแค่นี้เนี่ยนะ โห แบบนี้เนี่ยฉันก็สบายเลยดิ เออ เดี๋ยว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 นะ ทำไมห้องห้องมันมันมันหมายเลขแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ห้องหมายเลขแบบนี้ เคยเห็นแต่ในหนังว่ามันมีเรื่องเล่าอ่ะ โอ้โห ตัวหนังสือก็สีแดงแบบนี้ น่ากลัว เฮ้ยแต่ช่างเถอะใส่กุญแจไปเลย โอ้โห เห็นว่าตัวหนังสือหรือหมายเลขห้องดูน่ากลัว แต่ข้างในกลับไม่น่ากลัวเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ข้างในนี้ หรูมาก โห โอ้โห ห้องนี้ก็ห้องนอนเล็ก โอ้ อันนี้ก็ห้องห้องน้ำเหรอ แล้วพวกนี้เนี่ย โอ้โห ห้องนี้คือใหญ่มาก โห คิดไม่ผิดเลยนะเนี่ย ที่ฉันมาเข้าห้องนี้ ถูกก็ถูก <laughs> ถูกมากเลยแหละวันนี้ โอ้โห แบบนี้ก็ดีเลย มาเหนื่อยๆก็นั่งพักก่อนสิจ๊ะ ขอ ของอะค่อยจัดใส่ก็ได้ นั่งพักก่อนเลย เอ๊ะ โทรศัพท์ดังนี่ ฮัลโหลยายฟ้า เออ เออ ฮัลโหล ปาย อืม วันนี้แกอยู่กรุงเทพใช่ปะ ใช่ใช่ ทำไมหรอ มีอะไรหรือเปล่า แกตอนเย็นน่ะสี่โมงเย็นมาเที่ยวกับพวกฉันหน่อยสิ พวกฉันอยู่สวนสนุกนะ โหจริงดิ ขอบใจมากเลยนะ โหก็นานๆทีเจอกันนี่นา เดี๋ยวค่าอะไรค่าบัตรค่าอะไรฉันจ่ายให้พวกพวกแกหมดแล้ว จริงเหรอขอบใจนะ อืมอืมก็เพื่อนกันนี่นะไม่เป็นไรหรอก อืมอืมงั้นก็แค่นี้แหละ วันนี้ก็โชคดีจริงๆ เพื่อนก็ชวนไปสวนสนุกแถมไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยดีดีนะ เอ๊ะ สี่โมงเย็นนี่นะ ก็ต้องไปหาเพื่อนแล้ว ณ เวลาสี่โมงเย็น เอ๊ะสี่โมงเย็นแล้วเหรอวะเนี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก็ไปหาเพื่อนเลยดีกว่า นี่ฉันแต่งตัวเสร็จละสวยมากเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันรีบวิ่งไปหาเพื่อนเลยดีกว่า ในตอนนั้นฉันดีใจมากที่เพื่อนชวนไปเพราะนานๆทีเราจะได้เจอหน้ากันค่ะ โห ดีจริงๆเลยนะวันนี้ เพื่อนชวนไปเที่ยวอีกใจดีจริงๆเลยนะปาย นัดกันไปที่สวนสนุกมันอยู่ไม่ไกลมากถ้าอย่างนั้นฉันวิ่งไปเลยก็ได้อยู่ใกล้ๆนี่เอง นั่นใช่กลุ่มเพื่อนเราเปล่าวะ น่าจะใช่อยู่แหละ พวกเธอ เอ้ายีฟ้ามาสักทีเถอะ เอ้าพวกแกมายืนรอฉันตรงนี้หรอ ก็ใช่นะสิฉันยืนรอตั้งนานแล้วเมื่อไหร่แกจะมาเนี่ยไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็ได้มาแล้วเดี๋ยววันนี้ไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันไหมดีดีดี เร็วๆกันหน่อยดิรีบมานั่งเลยเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซึ่งในตอนนั้นฉันก็เล่นกับเพื่อนจนเพลินค่ะ เออนี่แกวันนี้ฉันก่อนปะ เออก็ได้ก็ได้ เออ เออปานนี่แกพักอยู่นี่เหรอ อืมใช่ฉันพักอยู่นี่แหละ เออหอนี้แหละฉันก็เคยมาถามแล้วแหละแต่แบบว่ามันเต็มแล้วอะเนาะ ไปขึ้นลิฟต์แกอยู่ชั้นไหนหรอ ชั้นสิบสี่จ้าทำไมอยู่สูงจัง โหไม่สูงหรอก ไป แก ฉันอยากเห็นห้องแกแกพักห้องไหนหรออ๋อก็ห้องใกล้ๆนี้แหละ เข้าไปดูได้เลยโอ้โหนี่แกพักห้องนี้จริงๆเลยดิ จริง ใหญ่ปะล่ะ โหใหญ่มากเลยอะ แล้วทำไมเธอถึงพักที่นี่ได้อะไม่แพงหรอ ก็แพงอยู่นะแต่ว่าแม่ฉันโอนให้ทุกเดือนอะไม่เป็นไรหรอกโหไม่ธรรมดาจริงๆนะแกก็ใช่สิฉันรวยนี่นา ซึ่งในเวลานั้นฉันก็คุยกับเพื่อนจนถึงเวลาหนึ่งทุ่ม เออ พวกแกงั้นมันเวลานี้แล้วฉันกลับอพาร์ตเมนต์ฉันก่อนนะ เอ้า ไม่นอนกับฉันเหรอ เออ ไม่หรอก พอดีว่าฉันไม่อยากนอนกับพวกเธอ ฉันไม่อยากนอนจริงๆอ่ะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ นี่แกจะไปพักอพาร์ตเมนต์เหรอ ก็ใช่อะดิ หึ ฉันบอกไว้เท่านี้เลยนะ อพาร์ตเมนต์ที่แกอยู่อ่ะ ผีดุนะ เฮ้ย อย่าพูดอะไรแบบนี้ดิ มันไม่มีอยู่แล้ว ท่ามกลางเสียงขบขันของเพื่อนๆ แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากค่ะ ฉันก็เพียงวิ่งออกจากห้อง เพื่อขึ้นลิฟต์และกลับอพาร์ตเมนต์ของตนเองค่ะ ยีพวกนี้นี่ คิดจะหลอกฉันให้ได้หรือไงวะ หึ พวกนั้นน่าจะคิดว่าฉันโง่แหละ หึ ติดละครเกินไปหรือเปล่า มาบอกว่าอพาร์ตเมนต์ผีดุ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมอพาร์ตเมนต์พอฉันกลับมามันก็รู้สึกวังเวงนะ แต่ช่างเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อืม เฮ้ย น่ากลัวอยู่นะ แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรมากเลยค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ฉันก็มาเข้าห้องปกติอะค่ะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนพูด อืม เดี๋ยวนะ สิ่งที่ยายปายมันพูดเนี่ย มันใช่เรื่องจริงเปล่าวะ อืม หรือไม่จริงหรือจริงอยู่วะ คำพูดนั้นมันยังอยู่ คำพูดของปายนั้นมันยังอยู่ในสมองฉันอยู่ ฉันไม่สามารถเอาคำพูดของยายปายออกจากสมองฉันได้เลย หึ เดี๋ยวนะ ถ้ามันมีจริงๆ แล้วอพาร์ตเมนต์ห้องนี้ เอ้ย อพาร์ตเมนต์นี้ เขาจะให้คนเช่าต่อทำไมวะ เอ๊ะ จริงปะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังและเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นพร้อมๆกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะดัง ดังอยู่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็เสียงหัวเราะเนี่ย เหมือนมันอยู่รอบๆห้องเราเลยอะ เหมือนมันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะ รอบๆห้องเรา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ย เอาไงต่อดีวะ จะกลัวหรือจะยังไงต่อเนี่ย โอ้โห น่ากลัว ใน ในตอนนั้นฉันก็ได้พยายามนอนเพื่อข่มตาให้หลับเลยค่ะ เสียงใครวะเนี่ย แหมยายปาย แกคิดเหรอว่าแกจะมาแกล้งฉันได้สำเร็จอะ โอ๊ยมาแกล้งฉันอะไรวะเนี่ย ฉันหิว โอ๊ยจะมาพูดทำไม หิวแกก็ไปทำกินเองเด้จะมาพูดทำไมวะน่ารำคาญ ก็บอกว่าฉันหิวไง โอ๊ยหืมเอ๊ะ ทำไมมันเสียงเหมือนไม่ใช่เยนั่นเลยวะ หืม หรือจ้างคนมาแกล้งฉันนะสิ แต่ว่าถ้าดูชัดๆก็ไม่เสียหายนี่ เออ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 เฮ้ย เดี๋ยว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 นะนี่มัน เฮ้ย โอ๊ย ในตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นจึงทำให้ฉันนั้นตกใจสุดขีด เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ในตอนนั้นฉันวิ่งลงจากตึกเหมือนอาการคนเสียสติเลย เฮ้ย ในสภาพยายคนนั้นนั้นก็ไม่แตกต่างกับผู้หญิงที่ฉันเจอในเมื่อคืนเลย เฮ้ย ไปฉันเชื่อแกแล้วฉันเชื่อแกแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย ซึ่งในตอนนั้นฉันตกใจแทบขาดสติ จึงไปหลบที่ร้านสะดวกซื้อ เออน่าน่าน่ากลัวมากเลยอะเออ ในเวลาเช้า พี่พนักงานก็ได้มาถามไถ่ฉันว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ได้มาหลบอยู่นี่ คือว่าอพาร์ตเมนต์นั่นนะคะดูเจอ ได้เรื่องนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ซึ่งผู้หญิงคนที่ฉันเจอนั้น พี่คนนั้นเล่าว่า ผู้หญิงคนนั้นได้ทำงานหนักจนเกินไป จึงทำให้นางนั้นเกิดการหมดสติและหัวใจวายเฉียบพลันลงทันที ซึ่งคุณยายที่ฉันเห็นนั้นล่ะก็ ยายคนนั้นได้มีโรคประจำตัว ซึ่งในตอนนั้นโรคประจำตัวของแกก็กำเริบขึ้น ทำให้แกหมดสติและเสียชีวิตลงในที่สุด คะ จริงสิ เออนี่คือเรื่องเล่าใช่ไหมคะ ใช่แล้วแหละ โอ้ย หนูก็ไปพักห้องแบบนั้นนะลูกเอ้ย คอนโดมีตั้งเยอะทำไมไม่ไปพัก ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูหาห้องพักใหม่นะคะ โอเคนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ